เดี๋ยวผมจ่ายให้เองนะครับมื้อนี้ที่รัก ผมมาจ่ายให้แฟนผมตลอดอยู่แล้วครับ
ฮะ แฟนเกาะผู้หญิงกินแบบนี้เหรอที่เพื่อนฉันกำลังคบอยู่อะ
ขอโทษนะที่มาสายอะ
หยีนี่โตแฟนเรารู้จักกันในเน็ตอะเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก
ฮัลโหลส่วนมากอะเพื่อนที่อยู่ฝรั่งอะจะเรียกชื่อผมว่าสิริ
หวัดดีสิริ
โห ขับรถปอร์เช่เลยเหรอรวยมากสินะเดือนหน้าก็วาเลนไทน์ละประหยัดเงินซื้อของขวัญดีกว่า อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณยาหยีผมซื้อช็อกโกแลตมาจากเมืองนอกมาให้เม็ดหนึ่งครับ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันหมดแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ แล้วคุณยาหยีจะซื้อของขวัญอะไรให้เพื่อนใหม่เหรอครับ
ที่เฟิร์นบอกไว้ไม่มีผิดเลย
ยาหยีแฟนใหม่ฉันเหมือนจะเป็นแมงดาเลยอะ
ทำไมอะ
ก็วันนั้นน่ะ
เอาที่รัก
เป็นไรไหมคะ
โหโทรศัพท์โต๊ด โห
ทำไงดีอ่ะ
ก็ที่รักอ่ะชนโทรศัพท์โต๊ดอ่ะ เปิดไม่ติดแล้วเนี่ย ที่รักอ่ะต้องซื้อเครื่องใหม่ให้โต๊ด iPhone เครื่องใหม่
คนก็เลยเอาเงินไปให้เขาซื้อมือถือเครื่องใหม่อ่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจข้อมูลในมือถือเลยนะ ไม่กลับมาเอาด้วย คนก็เลย นี่มันเครื่องปลอมนี่ แบบนี้เฟิร์นต้องทำยังไงอ่ะ
งั้นเดี๋ยวนัดเขามาเลยเดี๋ยวยีจัดการให้เอง
ดูสิว่าฉันจะจัดการกับนายยังไง
งั้นเดี๋ยวหยีซื้อเป็น iPhone 14 Pro Max ให้แล้วกันนะคะ แต่รบกวนกรอกที่อยู่หน่อยค่ะ
โห iPhone 14 Pro Max รวยจริงๆเลยงั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
<laughs> คิดว่าจะได้ iPhone เป็นของขวัญจริงดิ งั้นต้องเลือกเป็นจ่ายเงินปลายทางละ
สวัสดีค่ะ ทั้งหมดยอด 3,800 บาทค่ะ
ยาหยีเนี่ยขับรถต้องปอร์เช่เลี้ยงข้าวเพื่อนแค่3,800 บาทอะ คงเป็นแค่เศษเงินมั้งครับ
อ๋อกุญแจรถเนี้ยเหรอพอดีวันนั้นหยีเลี้ยงข้าวเฟิร์นอ่ะพ่อเฟิร์นเขาเลยให้กุญแจเนี้ยเป็นของขวัญ
ใช่ค่ะพ่อเฟิร์นเขาสอนเอาไว้ว่าต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณคน
งั้นเดี๋ยวผมเลี้ยงเองครับ
ชักจะสนุกแล้วสิ
เออที่รักเมื่อกี้ตอนที่ซื้อชานมอะ QR code อะโต๊ะน่าจะจ่ายไม่ทันอะ โต๊ะเลยใช้ของเฟิร์นอะจ่ายแทนไปก่อนเดี๋ยวโต๊ะโอนคืนให้เลยนะ เดี๋ยวโต๊ดอะก็ได้มือถือใหม่ละ เครื่องที่ที่รักอะเพิ่งจะซื้อมาให้อะที่รักก็ใช้เลยแล้วกันนะ
เข้าแผนเราแล้วละสิ
ดูดีที่รักโต๊ดสร้างบุญคุณให้ที่รักต้องหลายอย่างอะแล้วเมื่อไหร่จะได้พบคุณพ่อล่ะครับ
พ่อเหรอ ไม่ว่างอะ